<laughs> นี่แน่
เออโอ้พระเจ้าเธอทำอะไรลงไปเจ้าหนู
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฝฝากบอกน้องชายฉันด้วยนะ
เอ๊ะ
ว่าฉันรักเขา เออ
เออไม่นะแซน แซน แซน อย่าตายนะแซน
หืม ไม่ต้องห่วงนะเจ้าหนูมันก็แค่ซอสมะเขือเทศนะแซนซี่คนนี้สบายดี
ฉัน reset ก็ได้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้ว้าวมองมาทางนี้สิมันก็ปกติดีนะไม่ต้องห่วงหรอกนะอย่า reset เด็ดขาดเลยนะโอเคงั้นเออเราไปที่กิวบี้กันเถอะ
เอ๊ะ
ฝฝากบอกน้องชายฉันด้วยนะ
เอ๊ะ
ว่าฉันรักเขา